หลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ชมทะเลหมอก เราก็จะมานั่ง ดื่มกาแฟกันนะครับ บนยอดเขา ข้างหลังผมนี่บอกเลยอ่ะพี่บอลมาเลยครับพี่ มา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  โจคอฟฟี่ เปิดร้านแล้วนะ นะครับ open แล้วนะ มัน หาที่ไหนได้กับบรรยากาศแบบนี้ นะครับ นะ เราจะดื่มด่ำกับธรรมชาติ
สุดประเทศลาว
สุดครับ นะครับบรรยากาศเยี่ยงนี้มีที่ไหน ถ้าไม่ใช่ประเทศลาว นะครับ
เหมือนอยู่เทียนในตำนาน
เห็นไหมครับเพื่อนๆครับข้างหลังผมนี่เป็นทะเลหมอกนะครับ เต็มๆเลยนะเพื่อนๆเด้อหมู่เพื่อนเด้อบ้านเฮา รสชาติกาแฟนี่พี่อาจจะไม่เท่าไหร่นะ นะพี่บอล
แต่บรรยากาศนี่
โอ้โห
กาแฟหลักร้อยแต่วิว
หลักล้านครับพี่ แก้วนี้เท่าไหร่พี่รู้ไหมแก้วกาแฟแก้วนี้
เท่าไหร่ครับ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
พี่ลองคำนวณดูสิระยะทางมันกี่ร้อยโลอ่ะกว่าจะถึงนี่ ราคาน้ำมันรถพี่เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้พี่มองดูสิกว่าพี่จะมาถึงพี่ใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ
มัน
แค่ค่าน้ำมันรถพี่ก็ปาไปหมื่นกว่าบาทกับสองหมื่นแล้วอ่ะ ใช่ป่ะ ค่าเดินทางพี่เอกอ่ะผมผม ตีกลมๆให้เลยนะ
กลมเลย
อ่ะ กาแฟพี่แก้วนี้อ่ะที่ผมกำลังเปิดร้านทำให้พี่เนี่ย นะครับ
สามพันห้า
ฮะ น้อยจัง
บาท
เฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวจะเล่า
กาแฟแก้วเป็นล้าน
เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟัง อืม
อย่าแน่นมากนะเดี๋ยวจะ
ครับแก้วเป็นล้านไม่แน่นไม่ได้ครับไม่แน่นเดี๋ยวฟู่ครับ
อืม
เฮ้ นั่นแน่ ครับ เอาให้เดือด
เดือดเลือดพล่านปะ
อ่าเดือดเลือดพล่าน บรรยากาศตอนเช้านี่หมู่เพื่อน จะเห็นว่าท่ามกลาง ธรรมชาติอันสวยงาม และสำคัญก็คือว่าเราอยู่ในกลิ่นไอของวัฒนธรรม นั่นคือชนเผ่าอาคาเออปา นะแต่ว่าทางหลังเฮานี่เป็นบ้านเตอร์กา เป็นอีกชนเผ่าหนึ่งบ้านนี่เป็นชนเผ่ามูจี้ <laughs> ติดตามกันได้บ้านนี่ระหว่าง เออป้ากับมูจี้นะ เพิ่นมีวิถีการดำรงชีวิตที่ต่างกันแต่ว่าเพิ่นอยู่ในเกินว่า ชนเผ่าเดียวกันนั่นคืออาคาแต่ว่าเป็นเป็น แซงของเออป้ากับมูจี้นะจิประมาณนี้ นะ บรรยากาศแนวนี้มันก็พลาดบ่ได้กับการที่ต้องแบบ เสพดื่มด่ำกับ กาแฟกาแฟบ้านเฮากาแฟได้มาจากปากซองเด้อ จากปากซอง นะกาแฟ คลองถ่ายอีกน้อยนึงต่อไปสิมีโจคอฟฟี่ โจคอฟฟี่ เอาแบบขัวเข้มบอขัวกลางบอหรือขัวอ่อนบอที่จัดให้ต่อไป ตอนนี้กำลังแบบหาหาซิมมาตรฐานที่มันเป็นแบบตนโตของเฮาก่อนว่าเฮาแบบควรที่จะ ดื่มด่ำหรือว่า รสชาติของกาแฟอันใดที่มันเหมาะกับตัวเฮา ถ้าหากว่าได้แล้วลงตัวแล้วก็สิบอกหมู่เพื่อนบัดนี้เนาะ คอฟฟี่ ตอนนี้ท่านได้เป็นโจคอฟฟี่ ตอนนี้เป็นคำซุปคอฟฟี่ไปก่อน สักครู่สักครู่ เดี๋ยวมา ดื่มด่ำกับกาแฟ โจคอฟฟี่กันนะครับ
มันอยู่ที่อรรถรส
ขอภาพนิ่งหน่อยได้ไหมครับ
ได้
อืม
Iya, ya gua bi.
บ่เป็นหยังให้เจ้าน้ำพร้อมให้ลูกพร้อม อืม กินน้ำกันกินน้ำกัน อืม มากินน้ำกัน กินเป็นหมู่กัน เอาก็จะกินกาแฟได้บ่เนี่ย โอ้ ปวดบกๆเลย อยากได้ใช่ไหมล่ะเอาแม่
อืม
เอาแม่จัดให้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปยิ้มเลยไปยิ้มเลย
จัดให้แล้วอ่ะ
ไปยิ้มเลย
อืม สุดเลย โจคอฟฟี่ นั่นแหละ อันนี้อ่ะเอาอีกอีกอ่ะ
เอาเอาอีกเอาอีก
ภาพนิ่งภาพนิ่ง อืม
เยอะอยู่
มันบ่ ไปเด้อ
อืม
เจ้า
สวยงาม
โอ้โหตามท้องเรื่องเลย กาแฟเราก็สุดจะอร่อย
สุดเลย
ทันไหม
ถาม
โอ้โหระดับนี้แล้วเนาะเอาเพื่อนๆมันก็สิเป็นประมาณนี้แหละเขาก็ มาอยู่ในท่ามกลางของ ชนเผ่ามูจี้ บ้านเตอร์ก้านะ กาแฟบนี่เป็นกาแฟแบบสุดพิเศษ อ่ะทุกคนกาแฟนำกันอ่ะคุณแปะ
ครับ
ใช่เออแปะ เผาเออแปะกาแฟครับ
<laughs> ครับผม
อ่า ไหนไหนอันไหนมา มาเลย ตั้งดีๆต้องค่อยๆดีเอามือออกเดี๋ยวเดี๋ยวโลนเดี๋ยวลวกมือ
เอาละครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่โจ
ต่อไปเออร์บอลครับเออร์บอล
ครับ
อ่าเออร์บอล <coughs> ผมต้องดริปสองครั้งนะครับ เพื่อให้เออร์บอล แต่มันสองครั้งไม่ได้นะเนี่ยมันมันร้อน เดี๋ยวลอง
ได้แบ่งกันแบ่งกัน
อ่าเอาคนละจิ๊บสองจิ๊บนะครับ เออหอม <laughs> สดชื่น
คืนนะ
<laughs> ดีดเป็นคืนละมือแดงนี่นะอ้าว
ขอบคุณหลาย
อืม บ่เป็นอย่างเด้อบ่เป็นเลอบ่เป็นเลอเอามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่เอาขนมก่อนไปใส่ละไปละเอาขนมก่อนนี่โอ้ยอ้าวบอกว่ามาเอาขนมก่อนบ่มานี่นะอืมลงไปแล้วดุมๆไปเลยนั่นจะเอาขนมให้ยังรีบเลยบัดนี้นะอืม <laughs> จะขี้อายหน่อยนึงเนาะก็ถ้าคือว่าแหละ <laughs> เอาทุกคนกินกาแฟน้ำกันล่ำลาเท่านี้ ไปชมภาพบรรยากาศงามๆต่อคลิปต่อไป มาพ้อกันอีกทีหนึ่งสบายดี